โอ้โห แก๊งวัยรุ่น <laughs> เพิ่มขึ้นไหมเนี่ย มีเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยปกติมีแต่ไอ้ถุงหัวดำตัวเดียว
โอ้ไม่มีไอ้หัวดำมาที่บ้าน
ล่ะ และไอ้ลูกๆมันนะเมื่อกี้ไปไหนแล้วตัวเล็กๆอะ ลูกเขาเหรอ ไม่รู้ลูกใครจะลูกใครนะ <laughs> มัวซั่วตัวเหลงไม่หมดเหรอนี่ ของมาเยอะ ขายกินหมดแล้ว เอ็น12 ปอนด์ นัดกับเพื่อนไว้6 โมงเช้า6 โมงเช้าลงกัน นึกว่าตัวเองมาสายแล้วโอ้โห เพื่อนยังไม่ถึงเลย แน่นอนจริง ฮะ ไม่เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง เพื่อนมา
A few moments later.
นาจุ้ยมาแล้วครับ
แม่ง
โอ้ตายแล้วนัดกี่โมงเนี่ย
นอนดึกไงเมื่อวานกินเอ็มร้อยทั้งกาแฟมาทำงาน ไปนอนดึกนะ
ผมรอคุณชั่วโมงครึ่งเนี่ย ตายตายตายโอ้
Sorry sorry
ยืนคุยกับลุงปากเปื่อยเนี่ย
นะ
โอ้โหเหยื่อ มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยว
เต็มถังเนี่ยนะ ลงมา2 ถุงเอง ไปสกายแลบเรา เดี๋ยวเอาไม้พายออกก่อน แป๊บหนึ่ง
ดีนะที่ไม่รับตรงนั้น
ฮะโอ้รัดมาไม่ได้นะมาได้อยู่แต่มันจะลึก
ดีที่ไม่รับ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ตรงนั้นมันลึก ขึ้นไป เดี๋ยวพึ่งดีไปดูลงนู้น มันตื้น เดี๋ยวเข็นไม่ไปกันอีก
จองแอร์เล็กไปที่15
ไปคนเดียวเหรอ
ไปกับน้องเล็กอะ
15 มิถุนายนนะ
ทุนไปก่อน
ไปคนละข้าง ไปเลย ไม่มันไปได้ก็ดันออกไปนั่นน่ะ
ดูน้ำหนัก
เฮ้ย เออ เอาดีๆนะตาจุ้ย เอาอันยาวไป ถ่ายจุ้ยถ่ายไป เราไปลองนี้เราไปลองนี้
แดดออกแม่งไวชิบหาย
โอ้โห เคยออกมาดูแสงสีเสียงมั้งไหมเนี่ย
ผมนอนกี่โมงรู้ไหมตี 3 กว่าปิดไฟปิดมาดูหนังดูอุ้ยแม่งเฮ้ย
เหรอ ผมนอน ฮะ
โดแม่งเล่นจิตน้ำ
ไม่ใช่ชะโด ยี่สก
ฮะ
เอาดิพายดิยี่สกยี่สก
ไม่เอาปฏิยพอมา
ใจเย็นดีฝั่งนั้น
ส่วนแม็กมาแม็กบอกโอ้พี่ ไม่ไหวร้อนนี่กลางวัน จะคิดข้างก่อน
เครียดเด้อ
เขียดข้างก่อนร้อนไง
แต่ปลาไม่กินมันก็ร้อนแหละ
ถ้าตากินเรื่อยๆ
เออปลากินไม่รู้สึกอะไรหรอก
ตีปลอมแม่งแต่ เดินเมื่อกี้นั้นก็โอเคอยู่ ร้อนข้างบนแต่ข้างล่างเย็นเนี่ยแม่ง
ตรงไหน
แต่
อ๋อ
ที่อยู่คลองปลาช่อน
กินดีไหม
ฮะ
กินดีไหม
โอ้ยมันอยู่
เหรอ
แต่ ได้กัดตัวเดียวผมไปนะแล้ว นัดกันแม่งตายแล้วก็ขับรถไปอีกตัดสินใจกัน ต้องไปน้ำเช้า
ไปกับใคร
ไปกับพี่ที่หน้าบ้านขับรถที่ไหนนะ
พัดดิ
สาม
โอ้
บ้าน
โหผมเอง <laughs> ผมเองนี่หว่า ไอ้เหี้ยแล้ว
เลย
ไม่กลัวอะไรกลัวปลาเบ็ดอ่ะ จะช่วยทวงไว้เดี๋ยวผมขึ้นก่อน โอ้ทำไม มีมือพัดด้วย
ดีๆนะเอซีเอาดีๆนะ
2 hours later.
นะฮะปั้นเหยื่อแล้วครับมาแรกนะครับ ตะกร้อที่ใช้ในวันนี้
คือตะกร้อ
ก็วิ่งตกตะกร้อวิ่ง
ตะกร้อเดียวตะกร้อห่วง
ก็วิ่ง ตะขอเดียว เบ็ดเบอร์2เหยื่อเม็ดโฟม
สุดยอดอะ
ห้อยเลยไม่ต้องนงต้องเหน็บอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ห่วยเลย
นี่ไงห้อยไปอย่างนี้เลยเนี่ย ตั้งใจ ตีใหญ่ๆไม่อร่อยแต่ให้เยอะ
จะให้เยอะ โอ้ครับตรงนี้ ไม่อร่อยแต่ให้เยอะนะ ผมชอบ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 เลย
ตีไปแล้วก็ตั้งสาย ไม่รู้ปลากินทุ่นไหนนะ
ลองดูก่อนถ้ามันกินแล้วก็ขยับ
A few moments later.
ใจเย็น
เต็มปาก เร็วๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้เต็มปากบุญว่ะ
ไปขอเดียวเต็มปากเลย เดี๋ยวอะไร
นี่ขอเดียวมันเล่นปลาง่าย
เดี๋ยว
มาแล้วตัวแรกตัวที่สองดิแค่ตัวแรก ไหน gripper อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอ่ะ
อย่าลูก กินไม่ออกเลย ปลาตัวแค่นี้เอง ไม่ต้องทำยาก gripper นี่ไม่ได้ผ้าก็เท่านั้นแหละ ไม่ได้ช่วย ผ้าเนี่ยชัวร์สุดแล้ว โอ้โห กินอย่างนี้จะไปออกยังไง เนี่ยมาแล้ว ตัวสองตัว ถึงเวลากินของเขาแล้วโอ้ปลากินใกล้อ่ะแต่จุ้ย
ปลาของฉันอยู่ที่ไหนนะ
ปลาอยู่ตรงนี้เองเนี่ยยิงตีไปสองไม้เนี่ยตรงเนี้ย ตัวไม่ใหญ่อ่ะ
กำลังเต็มคำไส้กำลังเต็มคำนี่นะ เฮ้ย
อุ้ย
เต็มคำพอว่าเต็มคำนี่หลุด
นี่ เป็นเบอร์เล็กเป็นงี้ นี่แหละรสชาติของผู้ชนะ <laughs> รสชาติของผู้ชนะอันนี้เขาชนะ เราแพ้ ไรสู้ต่อไป
ทาเคชิ
มันโดดน้ำดีอ่ะ มาอีกแล้ว
เร็วมาเฉย เข้ามาดิ
ค่อยเล่น เรามีบทเรียนจากตัวเมื่อกี้แล้ว
ตรงนี้ ติดปะ
มาดิไปวิ่งมา
น้องขอสิครับน้องปัดเล็ก
เล็กเล็กก็ตักหมดแหละ
เฮ้ยตัวใหญ่เฮีย ใส่โลกว่า
เดี๋ยว กลัวสวิงอยู่ตอนนี้ อึ๊บ โอ้โห ตดแตกเลย โอ้ทุเรศจังวะ
ต้องเสียจังหวะ
เฮีย เข้ากล้องเลยนะ
การทำ
ไม่ตัดอะพาดิ คอนเทนต์ว่ะ ตักปลาจะตดแตก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ยกเลยนะไปเลยกัน
เฮ้ย
อ่ะ ยกเลย ดูก่อน
ตกปลาจะมัน
ดูสภาพการกินก่อนดิโอ้โห
สู้อยู่เนี่ย
ดูดิ
ตักหมดเลยอันไหนเป็นปลานิลอ่ะ ปากบางอย่างอะไร กินอยู่คันเดียวจริงๆอันเนี้ย คันอื่นไม่เอาเลยนะ
มันหมัน คันมันหมัน
แต่ขอเดียวเกลียดเม็ดโฟมครับผม
เดี๋ยวไม่โฟมครับนอกนั้นกุ้งมาเต็ม
<laughs> โอ้ยเกี่ยวปากนอกด้วย จุ้ยเล่นปลานิลมาแล้วครับ ตัวแรกของนาจุ้ยครับอย่าดึงนะครับอย่าดึงครับอย่าดึงครับ นี่ปลานิลหรือ ปลาหมอครับเนี่ย
ตัวใหญ่อะ ใหญ่เกินคือว่าไง
<laughs> นี่ตกปลานิลหรือตกปลาหมอครับ
มาตะกับ
เบ็ดตาเล็ก โคตรเกลียดเลย ไปไหนบ้างไม่รู้เนี่ยปลาเนี่ย ปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับ
นี่แค่นี้ก็ไม่สองย้อนนะ
ไม่มันพันกันมา
ดึงมันดึงอยู่ตรงกลางนั่นหรอ อยู่ตรงกลางนั่นไง จริง
ไม่มันพันไปแล้ว
ดูที่กูตรงไหนไม่ได้ ก็บอกด้วย
รอข้างล่าง รอข้างล่างข้างล่างข้างบนเอาข้างบนไอสัตว์ ปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับ
เดี๋ยว
ยังเลยครับ คันนี้มึงชอบหลุด
ตึงไว้
โอ้มันเหมือนพันกันไอ้นี่เลยว่ะ มันเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ โดนสองต่อสองตัวเลย
ที่มันคิดด้วยนี่หรอ
เออ เฮ้ยมีไซส์มีไซส์มีไซส์
นี่คือมันโดนละ ไหนวะ
กระซิบทำไม หย่อนลงไปสวิงอ่ะ
สองคอสองคอ สองคอเนี่ย
ไม่ใช่สองคอละอย่างเงี้ยไม่ใช่สองคอละ
สองคอสองคอ ใส่สองคอ
อ๋อ ไม่ขึ้นด้วย
บานเลยไปนู่นเลย
ไม่ขึ้นด้วย
กระโดดปะวะ
ไม่ใช่ปะนิน
ดูก่อนดูก่อน กล้องดูก่อน มัน5 โลอ่ะ
เฮีย
5 โลอ่ะ
เฮีย ดันโลตัวเนี้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมยกเข้ากระชังเอง วางไว้วางไว้วางข้างล่างเออนั่นน่ะ หวานที่สุดแล้วเนี่ย
ทำไมตัว มันขึ้นก็ไม่ขึ้น ก็ขึ้นเลย
ไม่ยอมนะ เอาลงข้างล่างดิสวิงอ่ะ
เข้ามาใกล้ขึ้น
นี่แหละเขาเรียกว่านางฟ้า ไอ้หน
แล้วไอ้หูนู
ไอ้เหี้ยกั้นใจตามเบ็ดก็เล็กไอ้สัตว์ <laughs> นี่เลยเขาเรียกว่านางฟ้า
ใช่
หลงรักเจ้าที่นางฟ้า <laughs> ดันโลฟ้าตัวเนี้ย
กี่เซนกี่เซน โลฟ้านั่นแหละโลสองโลสามเนี่ย บอกแล้ว ตัวไปอยู่ที่แล้วปากฉีก
<laughs> ใช่เปล่า โอ้ยเข้าปากบนมันมีฉีกหรอก
มันจะงอมันจะง้าง
เรียบร้อย นี่นะครับ โห มีนี่มั้ยน่ะ ไม่มีอีก นางฟ้าจริงเหรอ เอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เออนี่คือข้าง
อุ้ยตีไปใกล้ๆเองนะไม่ได้ไกลเลยตรงนี้เลยนี่เราจุ้ย ใช่ใหญ่จริงวะ ใช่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 รอ
ยัง
ยังไม่ใหญ่อ่ะ <laughs> ขี้โม้ไปก่อนไอ้เหี้ย
ขี่ม้ออันดับหนึ่งเลยเราเนี่ย ไปไม่เอา พาไปรุ่นเนี่ยเขาใหญ่อยู่
อย่าตดนะ
ตัวใหญ่ พอเห็นกระชังมันจะวกกลับมาไป นี่จะฉลาดเกินไป จะฉลาดเกินหน้าเกินตากูไปแล้ว
เห็นเขี่ยเหยื่ออยู่พักหนึ่งแล้ว รออย่างใจเย็น
เอาอย่างนี้ ไม่เปิดก็
โอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นลูก ยังไงแต่ขอเดียวไง
เปิดซุปเปอร์
เต็มปาก เม็ดโฟมเต็มปาก
นับหนึ่งว่า ยังอยู่
คุณจุ้ยเขาตกปลานิลกัน
อย่างเงี้ย
คุณจุ้ยมาตกปลาตะเพียนโชว์ผมเนี่ย จะดูคาบสายเด้อ
เฮ้ย
ตักเองก็ได้ <laughs> อ่ะกี่โมงแล้วตอนนี้11 โมงแล้วเนาะ
ถึงแล้วเหรอ
11 โมงละ ว่า ลองยกดูกระชัก ได้กี่ตัวแล้ววะอุ้ยเฮียนางฟ้าตาย ไม่ตาย โอเค ไม่เยอะเท่าไหร่ พอมี ใจสออ่ะ
ตายเหรอ
เปลี่ยนสีอ่ะ
ดูสตาร์ทำไม
มันชอบใจสออ่ะ
กูฆ่าตัวตายดีกว่า เข้าใจว่าไง ผมตำรวจอะโดนจับทหารสหรัฐอะ กูยอมตายฆ่าตัวตายดีกว่า
ยังไม่ตายหรอกแต่มันใจสอ ครับตอนนี้ ก็ มาแล้วนะฮะ ไม่ใช่ปลาเข้านะครับฝนนะครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมง ฝนมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว ได้ปลาสักตัว เนี่ยนะตกปลา สภาพอากาศไม่เป็นใจ เดี๋ยวรอดูต่อไป นายจุ้ยทำอะไรเนี่ยเป็นเหยื่อเหรอ ดูลมเลยดูเสื้อน้าเลย อีกครั้งครับ นะ ฝนตกโอ้โห ไม่กี่โมงวะบ่าย 3:30ตกจะบ่าย 2หนัก ฟ้าลง ตายละอย่างเงี้ย จะได้กินไหมปลา อ่ะมาดูปลารวม
ถ้าทำงานได้เข้าฟิลพี่จะ พิจารณารับเขามาทำงานให้ฟิล และลดปริมาณฟิลลง ดีครับ
ดูปลารวมกันนะครับ ได้มากี่ตัววันนี้ อึ๊บ
น้ำเลยแต่เดียวจริงว่ะ
ไซส์สวยๆเยอะอยู่นะ ขอดเกียร์
ขอบเก็บไม่เอาตัวเลยขอบเก็บปลาตะเพียนนะ
เคอยู่นะมีนางฟ้า
ปลาแข็งเครื่องเลย
ไม่มีนางฟ้าตัวหนึ่งอยู่ข้างในอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คู่นี้คือ ปลาโอเค เอาละ อย่าไปเอาเยอะแค่นี้พอ เอาจริงเหมือนตกครึ่งวันเลยนะ ฝนไม่ตก
ถ้ากระสุนไม่ตกผมได้เยอะกว่านั้น
<laughs> อะไรนะ
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
เออ เอาละ เอาแค่พอดีกิน
ไม้ดันเบา
ไปดิ
ช่วงยาวนะ
ลงเลย ลงเลยแหม
ตัดยาว
โอ้ไปใหญ่ด้วย
ยาว
พอหมุน อ่ะลงมานี่เอามานี่ไปนั่นแหละลงมานี่
นะครับ
กลับแล้วครับนะ ครับโชคดีครับมันมาครับ โอเค